ท่านผู้ชมที่เคารพครับ บัดนี้เรามายืนอยู่กลางสะพานสี่ร้อยปี สะพานสี่ร้อยปีเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรที่ท่านอาจารย์น้ำฝนเนี่ยช่วยอธิบายให้ฟังสักนิดสิ เพราะเท่าที่สังเกตดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่า แม่น้ำสายนี้เนี่ยเป็นแม่น้ำที่ ย้อนขึ้น
ครับ
ไหลย้อนขึ้น มันเป็นมหัศจรรย์ยังไงหรือมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ครับอันนี้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะประวัติบันทึกไว้ว่านะครับวันที่องค์สมเด็จพระมหาอุปราชาหรือเจ้ามังคยอชวาเนี่ยนะ
มังกยอชวา
คือจอมทัพของพม่านั่นเอง
เออ
ได้ยกกองทัพนะครับเข้ามาทางด่านพระเจดีย์องค์โดยนำกำลังพลมาถึงสามแสนเนี่ยนะ
อ่า
ในสุดก็มาข้ามลำน้ำทวนนี่แหละครับท่านอาจารย์
เขาเรียกว่าลำน้ำทวน
ลำน้ำลำน้ำนะครับลำน้ำทวน
ลำนำทวน
ลำน้ำทวนเนี่ยเป็นลำน้ำที่เป็นเอกเทศพิเศษครับปกติลำน้ำเนี่ยปกติจะต้องไหลลงสู่ลำน้ำแม่กลองใช่ไหมครับ
เออ
แต่ลำน้ำสายนี้ไหลทวนขึ้นครับ ไหลทวนขึ้นไปไหนครับไหลทวนขึ้นไปโน่นเลยประจบบนที่คลองบึงจระเข้สัมพันธ์หรือไหลลงสู่ลำน้ำท่าจีนจังหวัดสุพรรณบุรี
เออ
เมื่อสี่ร้อยปีไหลทวนขึ้นมายังไงนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังไหลทวนขึ้นอยู่ที่เราได้เห็นประจักษ์กตานี่แหละครับ
เออ
นะครับ
เออ
ในที่สุดแล้วเมื่อพระองค์สมเด็จพระมหาอุปชานั้นได้ทรงยกกองทัพนะครับ ข้ามลำน้ำทวนนะครับ
มาพักแรม ข้ามมาที่นี่
แล้วก็มาตั้งฐานทัพอยู่ณที่นี้คือตำบลตะพังตุนะครับ
ที่จะ สมเด็จพระนเรศวรจะทรงยุทธาถีกัน
ได้ ยุทธาถีกัน
อืม
คือแขวงสุพรรณบุรีสรุปแล้ว ตำตะพังตุในอดีตก็คือยังอยู่ในแดนของสุพรรณบุรีอยู่ครับผม
อ่าอ่า
เมื่อพระองค์ทรงมาตั้งฐานทัพอยู่ณที่ตะพังตุเนี่ยโอ้โห พม่าเนี่ยสรุปแล้วคือกองทัพต้องอาศัยน้ำใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ใช่
อาจารย์ก็ต้องอาศัยลำน้ำทวนนี่แหละครับมาดื่มมาใช้เลี้ยงให้
ไพร่พลทั้งหลาย
อ่า ก็มาใช้ลำน้ำทวนเนี่ยเป็นอาอาหารนั่นเอง
เออ
คือ
ทีนี้ลำน้ำทวนเนี่ยนะครับ เป็นลำน้ำหนึ่ง ที่มีความแปลกประหลาดซึ่งไม่เหมือนใครเขา
ครับครับ
ทำไมจึงเรียกลำน้ำทวน ก็เพราะว่าตามกระแสน้ำทั้งหมดเนี่ยที่จริงมันจะต้องไหลลง แต่ลำน้ำทวนนี่มันจะไหลทวนขึ้นไป
ครับผมที่ท่านเห็นนี่แหละครับ
แล้ว
ครับผม
แล้วท่าน มังกยอชวา
ก็ยกกองทัพข้ามลำน้ำทวนแล้วก็มาตั้งฐานทัพอยู่นะที่ตำบลตาผักตูก็คือในจุดนี้แหละครับที่เรายืนอยู่กันอยู่นี่แหละครับ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเมื่อสี่ร้อยปีเนี่ย สะพานนี้มันไม่ใช่เทปูนลาดอย่างนี้
ไม่ใช่ครับมันเป็นป่ามันเป็นลำห้วยลำ
อ่า
มันเป็นลำน้ำนะครับลำน้ำครับผมครับ
อ่า มันเป็นลำน้ำแล้วก็การที่จะข้ามมาเนี่ย มันก็ต้องเป็นใช้ไม้ไผ่
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับครับผม
นะ ข้ามมา
ลักษณะนั้น
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งทัพอยู่ฝั่งนี้
ตะพังตุนะครับ
อ่าพอตั้งทัพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องอาศัยน้ำส่วนนี้เนี่ยไปเลี้ยงบรรดาพี่น้องทหารฐานทั้งหลาย
นั่นแหละครับทั้งวัวทั้งช้างม้าวัวทั้งช้างทั้งม้าและเรา ไพร่พลต่างๆก็ต้องมาอาศัยลำน้ำทวนนะครับดื่มแล้วก็ใช้
อาศัยน้ำ
ครับผมครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ แล้วเขาจึงเขียนไว้ว่าที่แห่งนี้สะพานสี่ร้อยปี นะสี่ร้อยปีมาแล้วครับ จึงได้สร้างเป็นสะพานสำหรับข้ามไปข้ามมาสำหรับคนสมัยนี้แต่คนสมัยนี้นะไม่ค่อยได้ทราบหรอกครับว่า ความสำคัญของแม่น้ำสายนี้เนี่ยเป็นอย่างไร นอกจากจะรู้ว่า ครั้งหนึ่งในอดีตนั้นฝ่ายข้าศึก ได้มีโอกาสมาใช้น้ำ ในแม่น้ำแห่งนี้
ครับผม
เพื่อเป็นการประทังชีวิต ในการที่เขาได้ยกทัพมานะ
ครับหล่อเลี้ยงกองทัพนั่นเองครับผม
หล่อเลี้ยงกองทัพของเขา
ครับครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับ ที่เราได้พยายาม นำมาเสนอแก่ท่าน เป็นรายละเอียดให้ท่านได้ทราบว่า แม่น้ำสายนี้มีความสำคัญอย่างที่สุด ที่คนไทยเนี่ยควรจะต้องมาศึกษาแล้วก็มาดูกัน ความแปลกประหลาดนั่นก็คือทำไมน้ำจึงไหลทวนขึ้นไม่ไหลลง
ไม่ไหลลงครับ
นะ ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องแปลก และก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา ว่าแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญที่สุด ในการที่ก่อศึกสงครามกัน
ครับ
ถ้าหากไม่มีแม่น้ำสายนี้เนี่ยนะครับ ข้าศึกก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงไพร่พลถึงสามแสนได้
ใช่ครับ
นี่เขาสามารถจะเลี้ยงไพร่พลได้ถึงสามแสนเพราะแม่น้ำสายนี้ แต่แม่น้ำสายนี้ก็ทำให้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมา
ครับ
เมื่อฝ่ายข้าศึกข้ามไปแล้วไปตั้งทัพทำการสู้รบกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เกิดความพ่ายแพ้เกิดขึ้น ฉะนั้นแม่น้ำสายนี้ จึงเป็นแม่น้ำสำคัญที่ทางราชการได้ สร้าง ให้การสัญจรไปมาเป็นที่ระลึกแก่ประชาชนว่า สะพานข้ามแม่น้ำแห่งนี้มีความสำคัญมาถึงสี่ร้อยปีแล้ว
ครับครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งนะครับ แม้จะเป็นส่วนเล็กๆก็ตามที แต่เราก็ต้องรู้นะครับว่า มันมีความสำคัญอย่างไร และความสำคัญอันนั้นแปลกที่สุดก็คือน้ำมีแต่ไหลลงไม่มีไหลขึ้นครับ ฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เมื่อได้ขบวนความแล้วเราก็จะไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ไปที่ไหนครับ
ไปที่ตอพุทรา
ต่อพุทรา
ตอพุทราเนี่ยตอนนี้ยังมีลูกเหลนโหลนของตอพุทราตอนนั้นที่เจ้าชายานุภาพได้ใช้ขายันไว้แล้วก็สามารถ เอาเจ้าพญาพานคอขึ้นบนแล้วก็สามารถ ตอพุทราตอนนี้และเป็นตอประวัติศาสตร์ที่ทำให้ประเทศไทยเรามีอยู่ได้ก็เพราะว่าตอพุทราตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพา ไปชมตอพุทรากัน
จึงเป็นประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งซึ่งแสดงให้คนเห็นว่า พระบุญญาบารมีของพระองค์สมเด็จพระนเรศวรนั้น ยังมีมากอยู่จึงได้กอบกู้ผืนแผ่นดินไทยขึ้นมาได้ฉะนั้นไปดูต้นพุทราที่มีความมหัศจรรย์เชิญ
ครับ
ชิว คุณผู้ชมที่เคารพครับ บัดนี้ อาจารย์น้ำฝนได้พาผมมายังสถานที่ ที่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ว่าต้นพุทราประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ พระคชาธานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น ได้ใช้เท้าหลังเนี่ย ยันไว้กับต้นพุทรา
ครับครับ
เหมือนกับว่าถูกมนต์สะกด จาก ข้าศึก จนกระทั่งสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงอธิษฐานจิต แล้วก็ทำน้ำพระพุทธมนต์ สาดใส่ลงไปที่องค์พระคชาธาน มีอาการสะดุ้ง แล้วเท้าหลังซึ่งยันต่อพุทราต้นนี้เนี่ยนะครับซึ่งต้องขอบอกกับท่านผู้ชมว่า
ต่อ ต่อพุทรา
ต้นนี้เนี่ยเป็นเหลนแล้ว
ครับ
เป็นเหลนแล้วนะ ซึ่งได้เก็บรักษาเอาไว้ โดยจังหวัดกาญจนบุรี ทางราชการได้สั่งไว้โดยเด็ดขาดว่า ให้อนุรักษ์ ต้นพุทราต้นนี้เอาไว้
ให้ยิ่งยวดเลย
ให้ยิ่งยวด
ครับ ครับ
ไม่มีการสูญสิ้นสลายแต่ประการใดทั้งสิ้นอยากจะให้อาจารย์น้ำฝน ขยายความอีกสักนิดนึง
ครับ ต้องผู้ชมครับคือ ต้นพุทราต้นนี้นะที่ ชาวบ้านดอนเจดีย์นะครับมีความเชื่อ แล้วก็มีความเคารพนะว่า เป็น ลูกเหลนโหลนของต่อพุทราตอนนั้นนะครับที่ ทำให้ช้างทรงขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชคือเจ้าชายานุภาพเนี่ยนะ ยันก็ต่อพุทราไว้แล้วก็สามารถให้มีพละกำลังใสนะครับผลักเอาเจ้าพลายงัด ภาษาท้องถิ่นก็เรียกงัดนะครับงัดเอาเจ้าพลายพระกรช้างทรงของพระมหาประชาเนี่ยนะขึ้นไปอยู่ด้านบนท่านผู้ชมครับต้องขออนุญาตครับคำว่าทับยุทธถีและเชือกล่างจะเป็นฝ่ายชนะนะครับไม่ใช่เชือกบนนะครับเมื่อองค์สมเด็จพระนเรศวรของเราเนี่ยช้างทรงของท่านได้ได้งัดแต่ก็เอาเจ้าพลายพระกรขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้ววันนั้นพระองค์ดีดพระทัยมากมายเลยวันนั้นพระองค์จึงขวัญด้วยความแค้นไงครับขวัญด้วยความกล้าขวัญด้วยความแม่นยำเนี่ยนะฟับ ไปถูกด้านไหล่ขวาขององค์สมเด็จ ประชานั้นขาดสับไปแรงอันนี้ครับจึงเป็นที่มาที่ไปของ ต้นพุทราต้นนี้ครับท่านอาจารย์
อืม
ดังนั้น ต้นพุทราต้นนี้ก็ แสดงว่าต้องมีบุญคุณกับอเดกอนันต์กับประเทศไทยเราอย่างมากๆเลยครับผม
ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีต้นพุทราต้นนี้เนี่ย
อาจจะพ่ายแพ้วันนั้นนะครับ
เพราะว่าไม่มีหลักยัน
ไม่มีหลักยัน และประกอบกับบุญบารมีของสมเด็จพระนเรศวรของเราด้วยนะครับ
อ่า เออ
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ
และผมจึงอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้ทราบว่า ประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ หลายอย่างที่เก็บเอาไว้ให้เตือนสติของพี่น้องชาวไทยของเรา ได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้เห็นถึง สิ่งสำคัญที่สุด ที่บางครั้งเป็นส่วนเล็กน้อยก็ตามที แต่ได้มีส่วนที่จะช่วยให้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ได้รับชัยชนะจากข้าศึก ดังที่ท่านอาจารย์น้ำฝนได้เรียนให้ท่านได้ทราบผ่านไป ยังไม่จบแค่นี้ครับ ต้นไม้ ในสถานที่แห่งนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังมีอีกต้นหนึ่งครับที่จะเรียนบอกให้ทราบว่า หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวร ท่านออกกำศึกหลงเข้ามาในแดนดินแดนของข้าศึกแล้วเนี่ยนะครับ ทำให้ เกิดฝุ่นตลบหมด
ครับ
ซึ่งมองไม่เห็นสิ่งใดทั้งสิ้น แต่พระองค์ก็ทรงอธิษฐานจิตเดี๋ยวอาจารย์จะได้ท่องให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า สมเด็จพระนเรศวรนั้นท่านกล่าวอะไร เมื่อท้องฟ้าเปิด ก็จะได้เห็น
สมเด็จพระมหาอุปราชา
พระมหาอุปราชาพระเจ้าพี่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า
คือใต้ต้นพญาคอย
ใต้ต้นพญาข่อย
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ
ใต้ต้นพญาข่อยเดี๋ยวนี้ที่ ยังยืนหยัดอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยให้ท่านได้เห็นนะครับว่า ตรงนี้แหละครับ
พระมหาอุปราชาครับ
พระมหาอุปราชานั้น พระองค์ได้ทรงยืน นั่งประทับอยู่บนคอช้างอยู่
คือประทับอยู่บนคอเจ้าพลายพัสกรนะครับ
อ่าแล้วก็ทรงท้าทายให้ออกมาสู้กันนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับขอเชิญครับอาจารย์เชิญนะ